สภาพทีมตอนนี้ก็คือเราถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย90%ทุกคนพร้อมแล้วก็ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นกับเกมแรกในฤดูกาล2015ในวันเสาร์นี้พอสมควรด้วยความพร้อมบรรยากาศในทีมสภาพร่างกายนะครับมั่นใจว่าเราต้องต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องออกฟ้าสามแต้มาให้ได้ในเกมแรก การหนึ่งขันวันนั้นเนี่ยมันทําให้เรามั่นใจนะครับแต่จะไม่ทําให้เราเประหมาานะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปด้วยความมุ่งมั่นไปด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนว่าพวกเราต้องเก็บสามแต้มออกมาให้ได้ซึ่งถ้าเราทําได้เนี่ยมันก็จะมีความสําคัญกับเกมที่2ที่เราจะมาเล่นในบ้านเจอก,กับคู่ต่อสู้เบอร์หนึ่งของเราในลุกการนี้คือสตูล